ในคลิปนี้ไม่เรียกว่าสอนนะฮะ เรียกว่าเรียนรู้ไปด้วยกันดีกว่านะ ก็ช่วงนี้เคนอยากจะย้ายสายแล้วจากโปรแกรมเมอร์ไปเป็น tester แล้วเวลาพูดถึง tester เนี่ยเขาจะมี Automate Test ด้วย Cypress กับ Playwright เวลาที่ถามหรือเวลาที่คนแนะนำเนี่ยเขาก็จะแนะนำตัว Cypress มากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนรู้การใช้ Cypress ด้วยกันในการ test ระบบนะฮะว่าเนี่ยมันเป็นยังไงใช้ยังไง ตอนแรกเคนเจอติดตั้งไปเคนก็เหวอแล้ว ติดตั้งไงวะอ่ะเราไปเริ่มกัน อันนี้เขาจะมีติดตั้งบอกว่าง่ายมากๆ npm install cypress นี่กดเข้ามาก็บอกว่าจะดาวน์โหลดเป็น zip ก็ได้ หรือจะ npm ก็ได้ ซึ่งตอนแรกเคนเลือก npm แล้วเคนก็งง สรุปไม่ใช่ให้เข้าไปที่หน้า doc มันก่อน มันไม่ได้ขั้นตอนเดียวง่ายขนาดนั้น อันแรกเขาจะบอกว่าเออทำไมต้อง Cypress เขาจะมีฟีเจอร์เด่นๆ ซึ่งเรายังไม่รู้เรื่องนะฮะ เราจะข้ามไปก่อนว่าฟีเจอร์มันคืออะไร แต่ว่าเรารู้แค่ว่าเออตัวเนี้ยเขาใช้กันเขาฮิตเนี่ย solution ของมันก็คือมี end to end testing อ่านแล้วก็พอเข้าใจนะว่าเออเปิดเว็บนี้ไปหา element ตัวนี้ แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า write test แล้วกด enter แล้วก็บอกว่า element attribute ตัวเนี้ยมันควรจะมีขนาดความยาวที่หนึ่งอ่าอันนี้ก็คือ test จากหน้าเว็บ อันที่สองก็คือ component testing จะเป็น test พวก component ในพวก React Angular Vue Svelte อะไรพวกเนี้ยที่เป็นของ front end เขาก็ test ประมาณนี้ว่าเออมันควรจะแบบเปลี่ยนข้อความได้อะไรเงี้ย นี่เขาบอกว่าให้เมาส์ตัว component ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ปุ่มนั้น ปุ่มนั้นก็ควรจะมี text คำว่า click me อะไรอย่างนี้ แล้วก็ test accessibility แปลว่าอะไร การทดสอบการเข้าถึง อืม อันนี้ไม่แน่ใจฮะ แต่มันบอกว่า เออ มันต้องเพิ่ม to do ได้ ก็คือไปที่เว็บนี้ แล้วก็ไปที่ element image ที่มี ไอ ดี ชื่อโลโก้ แล้วก็มันบอกว่า image ตัวเนี้ยควรจะมี attribute ที่ชื่อ alt ที่มีคำว่า Cypress logo เราไปติดตั้งกันดีกว่า ขั้นตอนติดตั้งนี่เขาบอกเห็นมาเปิดมาปุ๊บตัวเบลเลอร์นี่แค่นี้ง่ายๆ ไม่ใช่ เขามีอันนี้แล้วก็บอกว่าก่อนจะติดตั้ง Cypress ให้แน่ใจว่าคุณมี package dot json ไฟล์ก่อนนะ อยู่ใน root ของโปรเจกต์ ถ้าคุณต้องการสร้างมัน คุณก็รันคำสั่งนี้ ใจร้ายมาก แทนที่จะแบบว่าบอกมาเลยว่า เออ init ก่อนนู่นนี่นั่น ไม่ บอกอันนี้ แล้วตอนแรกคิงก็ไปหานานมากเวอร์ เรามาสร้างโฟลเดอร์ใหม่กันก่อน Cypress beginner แล้วกัน beginner นะครับ เปิดด้วย V S Code ทีนี้เราก็จะเปิด Terminal ขึ้นมา ขั้นแรกก็คือ npm init ขีด y ให้มัน gen auto ขึ้นมาเลย เราก็จะได้ไฟล์ package dot json มาตัวหนึ่งแล้ว เสร็จปุ๊บเราถึงค่อยมารันคำสั่งนี้ นี่ อ่ะ เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีโฟลเดอร์ node module ขึ้นมาใช่ไหม ข้างในก็จะมี Cypress อยู่ไหน นี่ Cypress ตรงนี้ ก็แปลว่าเสร็จแล้ว หรือดูในนี้ก็ได้เนี่ย package dot json ก็จะมี dev dependency Cypress ขึ้นมา อันนี้ก็บรรยายปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ เราเปิดไปเลย นี่คือเสร็จแล้ว ต่อไปก็คือรันคำสั่ง Cypress open ก็คือรันคำสั่งนี้ป้าบ นี่ เสร็จปุ๊บมันจะได้หน้าหน้าจอนี้ขึ้นมา ถ้าเป็นคนที่รันครั้งแรกอ่ะ มันจะมี config ด้านหน้าก่อน ก่อนอันเนี้ย แต่คือเคนเคยรันแล้วครั้งหนึ่ง มันก็เลยมาหน้านี้เลย ต่อมาก็คือกดไปที่ อี ทู อี testing ตัวนี้ มันจะแยกกันระหว่าง อี ทู อี กับ component component ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือพวกของ React Test Front End อะไรเงี้ยนะ เราก็ใช้ตัวนี้ อี ทู อี กดเข้ามามันก็จะบอกว่า เออ มันจะสร้าง config ไฟล์อะไรบ้าง ก็มี cypress dot config js cypress support นี่นี่นี่ สร้างไว้แล้วนะ นี่ พอกดปุ๊บมันสร้างเลย เห็นไหม สร้างไฟล์นี้ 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 แล้วก็สร้างไฟล์นี้ อ่า เสร็จแล้วก็โอเค ทีนี้มันจะให้เราเลือกเบราว์เซอร์ใช่ไหม ก็คือเครื่องใครมีอันไหนก็เลือกอันนั้น แต่ว่าของเคนมีทุกอัน นี่เลย Chrome มันจะได้หน้าจอนี้มา พอได้หน้าจอนี้มาปุ๊บ เราทำอะไร เราเปิดดูก่อน Run มีปุ่มให้ connect to Cypress Cloud ข้ามไปก่อน debug connect to Cypress Cloud ข้ามไปก่อน setting device setting อืม ไม่เสร็จละกัน อันนี้น่าจะเป็นทั่วๆไป น่าจะไม่มีอะไรนะไปที่สเปคเลย มันจะให้เราเลือกว่า เออ เราจะสร้างจากอันที่มีอยู่แล้วเป็นต้นแบบไหม หรือว่าเราจะสร้างใหม่เลย ถ้าคนไม่รู้อะไรเลยก็สร้างจาก scaffold แล้วไปดูตัวอย่างเอาก็น่าจะโอเค แล้วก็มีปุ่ม view spec pattern ให้ดู เราลองเลือก create new spec ดู อ๋อ แล้วมันถามว่าจะสร้างไว้ที่ไหน แล้วก็สร้างไว้ที่โฟลเดอร์ อี ทู อี อันนี้ยังไม่มีนะ แล้วก็ชื่อ ชื่ออะไรดี home ไหม สร้าง home อ่า มันก็สร้างตัวอย่างไว้ให้ว่าอันนี้ นี่ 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 โอเค ไหนดูซิ อี ทู อี นี่ อ่า มันก็สร้างนี้มาให้เหมือนกัน เสร็จปุ๊บ โอเค รัน อ่า ทีนี้ก็จะ test ได้แล้ว นี่ test ปุ๊บมันบอกผ่านปั๊บ ตรงนี้ง่ายๆแค่ว่า เออ มันควรจะผ่านไหม ก็คือไปที่เว็บไซต์นี้ ถ้าเปิดเว็บได้ก็แปลว่าผ่านแล้ว นี่ เสร็จแล้ว อันนี้คือเราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเขียนโค้ดแล้ว